นะครับเดี๋ยวอาจารย์สมานของเราจะเฉลยว่าตรงนี้ชื่ออะไรและมีที่มาที่ไปยังไงอินชาอัลลอฮ์พบกับอาจารย์สมานเชิญครับ
ครับผมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับตรงนี้มีชื่อว่า ซากีฟะฮ์บานีซาอีดะห์นะครับอ่าซากีฟะห์นี่คือเหมือนว่าโรงน้ำชาหรือว่าที่ชุมนุมที่พบปะนะครับอ่าซึ่งเหตุการณ์ก็คือว่า ขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับอ่าก็คือตอนนั้นเนี่ยก็มีการชุลมุนวุ่นวายว่าจะแต่งตั้งใครเนี่ยให้เป็นคอลิฟะห์นะครับอ่าซึ่งชาวอันซอรเนี่ยอ่าก็จะแต่งตั้งนะครับจากชาวอันซอร นะครับให้เป็นคอลิฟะห์นะครับเมื่อท่านอบูบักรเนี่ยได้รู้อย่างนั้นนะครับอ่าก็มาท่านอุมัรและก็ท่านอบูอุบัยดะห์นะครับบิลันจัรเราะนะครับอ่าแล้วก็มาตรงนี้นะครับอ่าที่บานีไซดะห์ตรงนี้นะครับซากีฟะห์บานีไซดะห์นะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันนะครับว่าตำแหน่งในการสืบทอดนี่คือ ต้องชาวกุเรชอ่ะอ่านะครับ ทีนี้ก็ท่านมีการโต้ตอบไปมานะครับอ่าสุดท้ายเนี่ยก็คือว่า ท่านอบูบักรเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยให้เลือกจากหนึ่งคนในสองเนี่ยนะครับให้เป็นผู้นำนะครับก็คือว่าเลือกท่าน อุมัร หรือไม่ก็ท่านอบูอุบัยดะห์อิบนุญัรเราะห์นะครับมาผู้ซื่อสัตย์แห่งประชาชาตินะครับท่านอุบัยดะห์นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ท่านอุมัรก็บอกว่าไม่นะครับอ่าก็คือว่าบอกว่าท่านอบูบักรเนี่ยก็คือว่า เป็นคนที่อพยพ นะครับร่วมเดินทางกับท่านนบีนะครับจากมักกะห์อ่ามามาดีนะห์เมืองนี้นะครับอ่าท่านเนี่ยตอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยป่วยหนักนะครับไม่สามารถที่จะนำละหมาดได้ท่านเนี่ยก็ให้ ท่านอบูบักรเนี่ยเป็นผู้นำละหมาดนะครับอันนี้คือเป็นสัญญาณบ่งชี้อย่างหนึ่งนะครับอ่าแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือว่าท่านอุมัรท่านอบูบัยดะห์เนี่ยก็จับมือให้สัตยาบันนะครับในการเป็นคอลิฟะห์นะครับอ่าของท่านอบูบักรนะครับแล้วก็ชาวอันซอรทั้งหมดก็มาให้สัตยาบันนะครับอ่าในการอ่าเป็นคอลิฟะห์ของท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับก็คือท่านอบูบักรนะครับคอลิฟะห์ท่านแรกนะครับในอิสลามคือถูกแต่งตั้งตรงนี้นะครับอ่าที่ซากีฟะห์บานีซาอีดะห์นะครับนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับอ่าอัลฮัมดุลิลละห์ ครับอาจารย์มุญาฮิดมีอะไรเสริมไหม โอเค
ใครมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ไม่มีนะครับ นะสรุปว่าตรงนี้เป็นที่
แต่งตั้ง
ชุมนุมนะพูดมาพูดคุยกันเพื่อที่จะแต่งตั้ง
อ่า คนที่จะเป็นคอลิฟะห์หลังจากท่านนบี
คอลิฟะห์ คนที่หนึ่งหลังจากที่ท่านนบีเสียชีวิตไปแล้ว
ท่าน สบายดี
นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับนะสุดท้ายก็
ใช่ใช่ใช่ เรียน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 ที่ในมา
Bawa surat เรียนเรียน
ดีนะห์ใช่ไหมที่ ไหน
Ya ya
ที่มาดีนะห์
Madinah.
อ่าโอเคโอเคโอเคครับอัลฮัมดุลิลละห์
Nak biasa ngaji, biasa tengok อาจารย์บอก kita.
โอเคนะครับเราได้ความรู้ตรงนี้สั้นๆเลย สถานที่ที่
ใช่ใช่ใช่ไปเจอรถไฟฟ้าแล้วนี่มากับใคร
นะครับ
เอ๊ะ
มากับใคร
มาเจอย่านะ
อ๋อโอเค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 
หนึ่งนะครับ
ได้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 ครับผม
เสียหายอ่ะ
ครับ ครับผมอัลฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละฮัมดุลิลละ
ไม่ผ่านหนังสือยัง
อ๋อ <laughs> หนังสือภาษาอาหรับใช่ไหมเออพอดีเอามาแค่สามชุดแล้วเนี้ยเขาเอากันไปแล้ว
โอเคโอเคแล้วที่ที่ในเพจก็ได้
โอเค โอกาสหน้าโอกาสหน้า โอเคโอเคได้ครับได้ครับได้ครับสลามอะลัยกุม
อีกครั้งหนึ่งนบีมาเผยแพร่ที่นี่กี่ปีครับ สิบปีที่ไหนก่อนครับจุดเริ่มต้นที่ไหนครับที่มักกะกี่ปีครับสิบสามปีนะครับที่นี่กี่ปีสิบปีรวมกี่ปี ยี่สิบสามปีนี่คือการทำงานของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องของศาสนากว่าศาสนามาถึงเรานี่นบี
โอเคเลยนะคิดว่านะเป็นไง
อัลลอฮ์
คิดว่าจะ
ได้เสีย
สามนาที
สามนาทีโอเคได้แล้ว
ได้ ได้
พี่น้องท่านใดสนใจแพ็กเกจอุมเราะห์ราคาประหยัดราคาเพียง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดินทางวันที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถติดต่อได้เลยครับ